นะครับ เรากลับมากับ Mini Motorway อี พี สอง นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือผมไปแอบเล่นมา ผมเล่นละ Los Angeles หนึ่งพัน ผมเห็นว่ามันมีแบบพวก challenge รายวัน รายอาทิตย์ด้วย เกมแบบนี้มันมีรายวันรายอาทิตย์ด้วย โอเค ซึ่งพอถึง challenge แล้วผมก็พยายามตั้งเป้าว่าหนึ่งเมืองผมจะพยายามเล่นให้ได้ ให้ได้สักหนึ่งพัน ลอสแอนเจลิสก็แอบเคลียร์ไปแล้ว เดี๋ยวผมมาต่อที่เมืองต่อไปดีกว่า ซึ่งพอ หนึ่งพัน แล้วก็จะปลดล็อกแบบ challenge อะไรอย่างนี้ เอามาลองเล่นกันดูได้ขำๆ ทีนี้เราจะมาดูที่โหมดคลาสสิกของ อ่านว่าอะไร นี่จะเป็นเมืองครั้งแรกของเมืองนี้ โอ๊ะ ภาษาจีน อืม เมืองภาษาจีนใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรมากเรื่อย อ่า อันที่สอง ตัดเข้าตรงเลย บางทีเราสร้างถนนดักเมืองเกิดก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวบ้านเกิดผิดที่ผิดทาง อุ๊ย ถนนเขาจะหมดแล้วอะ ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบนี้เลย ทางนี้มัน คือที่ไม่ชอบเพราะ มัน มันตรงกันเกินไปอ่ะ เป็นอย่างนี้ เริ่มละ เริ่มละ ใส่ไฟเขียวไฟแดงตรงนี้ ละกัน ตรงนี้รถผ่านสามสีเลย ฟ้าก็ผ่าน ส้มก็ผ่าน แดงก็ผ่าน แล้วก็จะเริ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่สี่ ไฟเขียวไฟแดงผมยังใช้ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะโอเค บ้านใหม่มา ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ โอ้ เพื่อบ้านหนึ่งหลังยังก็ต้องเสียถนนหนึ่งเส้น ขยับบ้านได้ดีมาก แต่ว่าถ้าขยับบ้านได้ก็จะอาจจะไม่ท้าทายเท่าไหร่ คุณพี่ไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะ อุ๊ย มันไม่ต่างกันเลย เออ อันนี้คือเขายังอยากอยู่ในเมืองของผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย แบบ พี่ พี่ พี่ปลูกบ้านอะไรแบบ อืม กลางป่ากลางเขาเหรอ อยู่ไหนครับนั่นน่ะ ผม หรือว่าเขาแค่ เออ เขาไม่อยากเข้าร่วมกับใคร โอเค สงสัยคุณต้องเข้าร่วมแล้วแหละ วงเวียนมันใช้ค่อนข้างยาก เพราะว่าแบบขนาด map อะ วงเวียนต้องการพื้นที่เยอะมาก ฟ้า มอเตอร์เวย์เพิ่ม นี่ไปเลย เรียกว่าส่งตรง ว่าผมต้องส่งตรงอย่างนี้มากกว่า เออ เออ ส้มมันไม่มีแถวนี้เท่าไหร่ สีแดงตรงนี้เยอะมาก นี่เป็นรถติดแล้ว โอ้ ไม่ทัน ได้ที่แปดร้อยในครั้งแรก ไปสักรอบหนึ่ง มา มาลองตอนนี้สะพานเราศูนย์นะครับ เราก็เอาสะพานไปสักหน่อย ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าใช้มอเตอร์เวย์โดดเลยดีไหม ถ้ามันโดดมันก็จะโดดได้ไกลอยู่ โดดจากนี้ ข้ามมาตรงนี้ ไม่ได้อยากให้มันไปบังหน้าบ้านเขา นี่อะไร เนียนเชียว อันนี้มอเตอร์เวย์นี้จะได้ทั้งเทาทั้งฟ้าที่อยู่ฝั่งนี้ เขียว ขยับมันหน่อย อันนี้แดงก็จะสามารถไปฝั่งนู้นได้ ก็จะช่วยได้ นิดนึง นี่เรียกเท่ากันเอง ถ้าส้มนี้จะมานี้ก็อ้อมอยู่นะเนี่ย งั้นต่อทางอันนี้ให้ส้มด้วยก็ได้ เพราะส้มถ้าจะมาใกล้อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอันนี้ต้องการ อย่างน้อยไอ้ฝั่งนี้ไปช่วยได้ อู้ อันนี้ก่อนเลย เอ้า ไม่ไปอ่ะ เอ๊ะ บ้านเทานี่มัน ชักจะเยอะ กระจายตัวเยอะเกินไปหรือเปล่า คือบางอัน พอมันผุดขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีรถของแท็กซี่หนึ่ง ออกตัวทันที ซึ่ง เราก็จะรู้สึกเขาไปอ้อมแล้วไง นี่ชักจะเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วนะ เริ่มหลายสีแล้ว ก่อน คลิกก่อน ว่าเราจะ อืม เอามอเตอร์เวย์ ลงตรงนี้ นี่ บ้าน ไอ้นี่หันเข้าให้หน่อยก็ไม่ได้ คุณจะปลูกแล้วคุณจะหันบ้านออกทำไม นี่ไปเลย ส้ม ไม่รู้ว่ามาจากตรงนี้อาจจะใกล้กว่าหรือเปล่า เราจะขับเลยไปไปช่วยตรงนั้นใช่ไหม แดงอยู่ตรงนี้ พื้นที่สีส้มตรงนี้มัน ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ อ๋อ ถนนมันขาด ต่อให้เลยแล้วกัน สีฟ้าเริ่มไม่ทัน ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่ บ้านสีฟ้ามันไม่พอ หรือยังไง อยู่ตรงนี้รถติดวะ เอาตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้ สีฟ้าตรงนั้น นี่ <coughs> คือสีฟ้ามัน ผมไม่สามารถหมุนรถสีฟ้าให้มันทันได้ <coughs> โอ้ย ยังไม่ถึงหนึ่งพัน ขออีกรอบ รอบสุดท้ายแล้วครับของวันนี้ แต่ว่า มาดูกัน จะถึงหนึ่งพันได้หรือไม่ คือเมื่อกี้สีฟ้ามันหมุนไม่ทัน ห้างสีฟ้ามันเยอะ เหมือนบ้านมันไม่พอยังไงไม่รู้ แต่ว่า ด้วยการที่อาการรถติดด้วยแหละ มันก็แบบ มันก็จะแบบว่า รถติดอยู่ตรงสี่แยกตรงนั้นแหละ วงเวียนมันก็ดีคือรถจะไม่ติด ขนาดนั้นแบบยังไงดีอะ ไม่หยุดเพื่อรอให้รถคันอื่นไป วงเวียนมันจะเข้าไปแทรกกันได้เลย งั้นเราก็พยายามจัดให้เป็นเหมือนโซนหมู่บ้านนิดนึง เหมือนกับแยกฝั่งระหว่าง ฝั่งหมู่บ้านทางซ้ายของวงเวียน แล้วฝั่งขวากลายเป็นห้าง <coughs> เอาละ ตอนนี้เราสะสมถนนก่อน บ้านใหม่มาเข้าทันที นี้เราไม่อยากให้มันเป็น สี่แยก หน้าถนน หน้าบ้านใครก็ไม่รู้ ผมคิดว่า เนี่ยไอ้สี่แยกแบบสี่แยกของบ้าน มัน มันยังไม่ได้แย่เท่าสี่แยกที่เป็นแบบเข้าไปกับถนนใหญ่เนาะ เพราะสี่แยกบ้านคือ เราเข้าบ้านอยู่แล้ว มันก็จะไม่ติดแบบ ไม่ติดจ๋า อันนี้เข้าบ้านไปเลย อันนี้เราแยกออกมาไว้สำหรับส้มฝั่งนู้นก็ได้ ส้มตรงนี้ไปฝั่งนู้นได้ ส้มตรงนี้เนี่ยเข้าบ้านไปเลย เป็นอยู่ๆก็มีห้างมาอยากเปิดในหมู่บ้านนะครับ เก็บมอเตอร์เวย์ เก็บมอเตอร์เวย์ไว้ใช้ในยามจำเป็น โอเค อยู่ๆวะ ธุรกิจรุ่งเรืองไงฮะ ขยายสักหน่อย นี่น่าจะสวยดี ไม่มีอะไรแบบนี้แค่สวยดี <laughs> อุ๊ย เอาเส้นตรง ถนนนี้เพื่อคุณคนเดียว วี ไอ พี จัดๆ เทาเป็นแบบ ผมบ้านเทา แล้วผมก็ซื้อธุรกิจเทา แล้วผมก็ซื้อเองขายเอง ผมไม่ยุ่งกับใคร โอเค สะพานมาเก็บไว้หน่อย ถนนเรายังเหลือเยอะอยู่ วงเวียนก็ใช้งานได้ดี ไม่มีอะไรมาก แค่ลากถนนต่อได้เลย สองห้างฟ้ากับบ้านสามหลังนี่ผมว่ามันก็ยังพอ พอไปกลับกันได้อยู่ เขียว เขียวนี่โมเดลเดียวกับ ของเทาเลย แค่แบบ อืม นิดหน่อย หรือเราจะไม่อยากให้มันใช้แบบ ร่วมกับถนนคนอื่นเลยไหม เทายังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ โมเดลธุรกิจเดิมคือเทาโอลี่ อืม ติดไฟเขียวไฟแดงให้หน้าหมู่บ้านนี้หน่อยดีกว่า ก็ยังคงเป็นเทาโอลี่นะ ขยายด้วย ขอบคุณมาก อ๋อ เรามีการเชื่อมกับแดง ผมเลยคิดว่าผมจะใส่เป็นมอเตอร์เวย์ ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้เลย รวมถึงเชื่อมตรงนี้ ไอ้นี่ก็หมู่บ้านอินดี้เกิน บ้านอินดี้เกิน ไม่ติดใคร ไม่ใกล้ใคร เอาล่ะ พี่เขียวใช้มอเตอร์เวย์ได้ แล้วเป็นห้างที่แบบรถน้อยอะ รถแทบไม่ติดเลย ฝั่งนี้รถติดเกินไปหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนให้หมู่บ้านนี้มาออกเส้นนี้มันจะเข้าวงเวียนเร็วกว่า ส้ม โอ้ หมู่บ้านเริ่มขึ้นเยอะ แล้วเทาฝั่งนี้ คือเทาตอนนี้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อาจจะขอย่นเวลานิดนึง เพื่อจัดการต่อ connection ทุกอย่าง อ่า รถเข้าทางนี้เยอะมาก อันนี้ถนนหมดเหรอ ไม่ ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เออ หรือจริงๆไม่ต้องใช้ถึงกับไฮเวย์หรือเปล่า ผมรู้สึกว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เทามันเยอะเกินไป คือพอมันเลือกที่จะไปไกลแล้วมัน มันไม่กลับมา อ่า น่าจะแตก งั้นเราต้องปล่อยให้มันแก้ แจก ไม่ไหว วันนี้รอบนี้ได้ห้า โอเค ถ้างั้นก็สำหรับเมืองที่สองเราก็ยังไม่ผ่านนะครับในวันนี้ ก็ไว้ลองดู ลองเจอกันใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบ อืม รถเต็มถนน คนเดิน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและคอยติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ